ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะเกมฟีฟ่าไลฟ์สี่ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาอีกแล้วฟูลทีมแมวมองครับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวมาดูกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นของเราวันนี้จะได้ตัวดีๆมาบ้างหรือเปล่านะครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยก่อนไปรับชมคลิปครับมา สิบเอ็ด ผู้เล่นครับแลก สิบเอ็ด ครั้งไม่ต้องเอาปีกากมาเอาปีอื่นเอาปีดีๆมา stat เยอะๆตัวไหนก็ได้นะครับตามนั้นคอนเซปต์นี้รายการนี้เหมือนเดิมนะครับแลกเปลี่ยนได้ตัวไหนเอาตัวนั้นไม่มีการตีบวกเพิ่มครับจัดไปโอ้โหบวกหก เอาใครดี ซาฮานเป็นกองหน้าเอาเตียโก้แล้วกันนะ เตียโก้คันตาร่ามาเล่นกองกลางแล้วกันเลือกกองกลางมาก่อนเลยกองหน้าน่าจะมีตัวดีๆมา เดี๋ยวค่อยเลือกที่หลังครับรอบที่สองครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านโอ้โหน้อยไปว่ะ ใส่ไปอีกไหมอ่ะ พันสี่ร้อย ไป รอบที่สอง กองหน้าแบบโหดๆมาขอตัวเร็วๆ ตัวดีๆไม่ต้องแพงราคาไม่ต้องแพงโอเค มีคนดีเอ้ยทีมเลสเตอร์ทีมรักเอาไปลุ้นสุดท้ายไม่ใช่ไร กองหน้าบูตาเกนโยครับผม โอ้ได้เงิน บูตาเกนโยจัดไปครับหน้าเป้ามาก่อนเลย stat ร้อยเจ็ดด้วย โอเคเลยครับตัวนี้โอเคมารอบที่สามครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านพอครับแมวมองอันนี้ จัดไป ขอแบบเมื่อกี้ขอแบบบูตาเคนโยเมื่อกี้ E ยี่สิบเอ็ด ครับก็ถือว่าโอเคปีดีอยู่คูลิบาลี่ บวกห้าซะด้วยโอ้โหโกเก้ตำแหน่งนี้เรามีแล้ว แต่ไม่เป็นไร stat เยอะเราเลือกมาก่อนแค่นั้นแหละไม่รู้จะเล่นดีหรือไม่ดี <laughs> เดี๋ยวค่อยไปปวดหัวทีหลังเมื่อ แลกเปลี่ยนเสร็จแล้วได้ไม่ตามตำแหน่งที่เราเลือกไว้นะครับอ่ะ รอบที่สี่ครับผม หนึ่งพัน ล้านพอจัดไปเปรี้ยงๆมา stat ร้อยห้า ร้อยหก up อะไรเงี้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โหเงินมาคุณยอสโอเคได้กองหลังโทโมริบวกห้าอยู่ ก็ยังดีอะที่มาบวกห้าถ้ามาบวกหนึ่งนี่เล่นไม่ไหวแน่นอนนะปีเก่าแบบนี้รอบที่อะไรแล้วเนี่ยทุกคนจำไม่ได้แล้วไปเก้าร้อยล้านพอรอบนี้ไม่ต้องอะไรมากมายเดี๋ยวอะไรไม่พอ <laughs> เดี๋ยวอะไรไม่พอแมนยูก็มาเบรนฟอร์ด บี โอ อี ชิปหายและลูก้าดีงบวกสาม อ่ะเอาแบ็กมาแล้วกันตอนนี้ห้าตัวแล้วใช่ไหมโอเคตัวที่หกมาขอตัวดีๆหน่อยเพื่อนไม่ต้องแลกเยอะอะไรจะหมดแล้วห้าร้อยล้านพอ หกร้อยล้านนะห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านขอ stat เยอะๆ stat เยอะๆเนี่ยเหมือนพวกตัวเนี้ยร้อยสามร้อยหกเนี่ย โอ้โหดูปีดิ ดูมันทำกับผมดิดูบ๊อบบี้ทำดิ ดูบ๊อบบี้ทำดิเนสต้าหรอโอ้โหมีแต่บวกหนึ่งเลยถ้าหน้านี้ไม่ไหวเอาเกป้ามาแล้วกันเนาะ เอาโกมาแล้วกันบวกเงินให้ด้วยห้าสิบเอ็ดล้านครับรอบนี้เจ็ดร้อยล้านครับตัวที่เจ็ดเริ่มลดมาลงมาเรื่อยๆแล้ว <laughs> อะไรจะไม่พอเอาถ้าแลกเยอะนะครับ ผมไม่ต้องการราคานักเตะนะ ผมต้องการปีที่มัน stat เยอะๆเนี่ยโอตาเมนดี้ โอเค กองหลังน่าจะครบแล้วนะตอนนี้ เซนเตอร์น่าจะได้ครบแล้วนะครับ เหลือแค่แบ็คขวานะตอนนี้กองหลังของเรา เหลือแค่แบ็คขวาตัวเดียว ส่วนกองกลางก็เหลือเป็นกลางรับเนาะ แล้วก็หน้าเหลือปีกซ้ายกับปีกขวาสองตัว สามตัว สี่ตัว เหลือสี่ตัวครับทุกคน ไปดูกันเราจะได้ตามตำแหน่งที่เราเลือกไว้หรือเปล่านะครับ รอบนี้ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน โอ้โห หมดแล้วเนี่ยทุกคนอะไรผม มันไม่มีแล้วนะเนี่ย อะไรมันหมดแล้วนะเนี่ย จะไหวปะเนี่ยทีมนี้ <laughs> อะไรหมดแล้ว ลิเวอร์พูลโอเค มีทีมดีอยู่ เรียลโซเซดัด มูเรียลก็มาเงินหนึ่งร้อยล้าน โอ้โห ฮาวิเอลเลียส ชิบหาย โอ้โห กูต้องเล่นเอลเลียสเหรอวะเนี่ย <laughs> เห็นเอลเลียสแล้วท้อเลย แม่งลิเวอร์พูลมาอย่างดี เลือกเอาปีกากมาให้กู โอเค รอบนี้สองร้อยแปดสิบสี่ล้านครับ จัดไป ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย มันเหลือกี่ตัว เหลือสามตัว โอเค unsung player มาอยู่ unsung play โอ้ย ตัวแรปะเนี่ย stat ห้าสิบสี่ทุกคน unsung player กองกลางอีกแล้วโป๊ปเปอร์เหรอ ตัวนี้เล่นหลังได้ปะ น่าจะโยก น่าจะโยกไปเล่นหลังได้นะ หวังว่านะ ถ้าไม่ได้นี่แย่เลยนะ ตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบหกล้านครับ โอ้โห ลดลงเรื่อยๆแล้ว <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งน้อย ขอปีดีๆหน่อย โอเค แอล เอช อยู่ โอ้โห แต่ขาวมาก แบ็กซ้าย ฟ้าดอ แบนรอดูป เอ้ย ไมเคิลรอดูป ตัวนี้เล่นปีกได้ปะ ตัวนี้น่าเล่น น่าจะเล่นปีกได้ น่าจะโอเคอยู่ จัดไป เอามาก่อน เอ้ย เดี๋ยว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  ผมหลงเอา ฮาวิเอลเลียสไปแลกใช่ไหม อ๋อ ยัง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 ตกใจ เอ้า แล้วตัวที่ผมแลกได้เมื่อกี้ ตัวไหนบ้าง หาย เดี๋ยวเอาเข้าทีมก่อน เอ้ย ผมเอาตัวที่ผมแลกเปลี่ยนได้เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งไปแลกใช่ไหม ชิบหายแล้ว เหลือแบ็คขวากับกลางรับเหลือสองครั้งเลยนะ อะไรหมดแล้วด้วยทุกคนดูดิ ร้อยยี่สิบห้าล้านครับผม ไป โอ้โห เหลืออีกตั้งสองตัว เล่นไหวปะเนี่ย อี บี เอส โอเค โอเค ปีดีอยู่ เอ้ย กลางรับ กลางรับมาเลย เราขาดกลางรับอยู่ แล้วก็อีกตัวสุดท้ายก็คือแบ็คเนาะ แบ็คขวาของเรายังไม่ได้ เดี๋ยวลงเอาไปแลกอีกไหนวะ อ๋อ ตัวนี้ ซี ดี เอ็ม บวกหนึ่งด้วยประเด็นอะ ร้อยยี่สิบหกล้านครับ เล่นไหวปะเนี่ย <laughs> ทีมนี้เหมือนชะตากรรมจะขาด <laughs> ไม่น่าไหว โอ้โห จี อาร์ กองหน้าลิบิก โอ้โห หน้าเป้าอีกแยะ กองหลัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวโยกไปเล่นแบ็คเอาปรินานบวกสอง แอล เอช โอเค ประมาณนี้ ผมว่าไม่น่าไหว รู้ รู้จักรูปทรงแล้ว ไม่น่าไหว ตัวไหนเล่นแบ็คได้ป่าวะ โทโมริ เฟอร์ดินานก็ไม่ได้ โอตาเมนดี้ก็ยิ่งไม่ได้เลย เอาโทโมริไปเล่นแบ็คแล้วกัน มีความเร็วไหมเนี่ย มีอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ เอลเลียสเล่นปีกเหรอ มันไม่มีตัวไหนเล่นปีกแล้ว เตโก้นี่กองก็กองกลาง โกเก้ก็กองกลาง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอ้โห คือได้บูตาเกนโยมาดีตัวเดียวเลยอะทุกคน นอกนั้นไม่มีอะไรเลยอะแล้วก็โกเก้เนี่ยสองตัวนี้ status ดูพอได้อะแล้วก็โอตาเมนดี้อะเป็นปี บี ที บี แล้วก็ อี ยี่สิบเอ็ด ดูเป็ดแต่ละอันมาปีโคตรเก่า โอ้โห ถ้ายังไงแบบคลิปนี้แพ้ยับผมขอโทษขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้าเลยนะ อาจจะเล่นไม่ไหวครับดูจากรูปทรงแล้ว โอ้โห ฮาวิเอลเลียสบวกสี่ชิบหายหนึ่งเลยแหละผมใช้อะไรเปลืองตั้งแต่ ต้นแล้ว ผมไม่น่าเอาไปแลกเยอะตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ไม่งั้นมันพออยู่ ตอนต้นๆนะผมแลกเยอะไปหน่อยนะ ฟูลทีมแมวมองในคลิปนี้จะ work หรือเปล่าทุกคน มันจะเละสักแค่ไหนไปชมกันทุกคน
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
โอ้โหเอลเลียส โอ้
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โห อุตส่าห์หลุดมาได้ แม่งยิงไม่เข้า โอกาสทอง เสียงหายเลยกู
ย้อนกลับไปที่เนย์มาร์
โอตาเมดี้
โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวครับ
โอ้โหอุตส่าห์หลุดมาได้ แม่งเสือกเป็นเอลเลียสนะหลุดมา
ทุบฝั่งตรงข้ามไว้ได้แล้ว
ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะเข้าบูตาเกนโยอะไรเงี้ย ไป จะให้เตียโก้ โยนมาสักไก่ เตียโก้ เอลเลียสอือหือ
ต้องไปเป็นการลงซ่องของเขาเลยครับ
เริ่มท้อแล้วเนี่ย เพิ่งเริ่มเกมมาก็ท้อรู้สึกท้อรอแล้ว คือใจไม่เอาแล้วตอนเนี้ย
เนย์มาร์
คือกลัวเละมากอ่ะ คือกลัวมันเละมากอ่ะทุกคน
บูตราเกนโย โมรี โกเก้
ไป เราดูทันไหมเนี่ย โอ้โห ให้ใครไม่ให้ให้เอลเลียสไอ้สัส จะรั่ว เอ้า มึงไม่เอาบอลนะ กระดิ่ง โอ้โห มีแหลก มีกระตุก โอ้โห มีวาร์ป
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
อ่ะครบเลย ครบเลย ครบสูตร
แต่ลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
ครบสูตรเลย
โกเก้
ไป โกเก้ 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 โอ้โห ฮะ ฟรีคิกระยะหวังผล โอ้โห แม่งยิงโคตรเบา
มาดูฟรีคิกลูกนี้กันครับ
อุ้ย
ลูกฟรีคิกที่เหลือเชื่อจริงๆครับโอ้โหบอลเข้าไปตรงตาข่ายเลยครับ
แต่เข้าครับผม <laughs> เทพเจ้าฟรีคิกยังไงมันก็เทพเจ้าอะครับทุกคน
สุดยอดจริงๆครับผู้ซับ ไม่มีโอกาสจะเซฟเลยครับ
เทพเจ้ายังไงมันก็คือเทพเจ้า ขนาดยิงเบามากนะเนี่ย <laughs> ไอ้เชี่ยเทพเจ้าฟรีคิก มาอีกแล้ว ยิงฟรีคิกเข้าแทบจะทุกเกม ไม่ใช่ดิ แทบจะทุกคลิป คนดูตะลึงแล้วเนี่ย มาเข้าคอร์สเรียนได้นะ มาเข้าคอร์สเรียนฟรีคิก ยิงฟรีคิกทุกคน สอนฟรี สอนฟรีไม่คิดตังค์
โกเก้
ไป เราดู โอ้โหเปิดบอล
ลูกนี้เป้าหมายอยู่ที่เตียโกอากันตาร่า
หลายรอบแล้ว บูตาเกนโยโอ้โห
ได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้
โอ้ โดนโกเก้ ไอชิบหาย
ออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสิน
โอตาเมนดี้เรียบร้อย
นิโคลัสโอตาเมนดี้
โอ้โห เปิดโคตรแม่นใครวะ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลย
เตียโก้เตียโก้คาตาล่าเหรอ เฮ้ย เชี่ยเปิดบอลแม่นมากทุกคนเข้าหัวเลยอะ
ลูกนี้สุดยอดจริงๆครับ ในสอง
บูตราเกนโย
ไป บูตาเกนโย เตียโก้ อืม ไปอยู่ โอ้โห โอ้โหโอเคฟาวฟรีคิกมาอีกแล้ว
เตะครอสหนักๆเลยครับ
มีตัวถนัดซ้ายเปล่าวะ มุมนี้มันต้องยิงด้วยซ้ายนะ โอ้ลูก้าดิงเหรอ ไม่ไหวนะ โอเคเหมือนเดิมแล้วกัน ยิงแบบยัดเลยไหม ยิงแบบยัดเลยไหม ยิงแบบยัด ระยะนี้ไม่น่าได้ โอ้โห
ดูครับเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้วครับน่าจะเป็นประตูเหลือเกินครับแต่บอลมันข้ามคานไปไม่น่าเชื่อ
โค้ง มันต้องยิงเท้าซ้ายนะฝั่งเนี้ย ถ้ายิงแบบยัดผมกลัวมันข้ามคานอ่ะเมื่อกี้เลยไม่กล้ายิง อย่าบอกนะว่าทัน กูไม่วิ่งแล้วนะ ชิบหายทันเฉย
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
อุ้ย ใครวะ วิ่งทันได้ไงวะ เหลือจะเชื่อครับ ยังอึ้งไม่หายเลย วิ่งทันได้ไง
บูตาเกนโย
ฮัลโหล บูตาเกนโย
ก็เป็นไปตามคาดโอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
บูตาเกนโย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าแตะเลย เอลเลียสมา
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
โอ้โห เปิดบอล
ออกไปครับ
อะไรกันครับเนี่ย เปิดบอลแต่ละตัว
บูตราเกนโย
แล้วเขาก็ยิงเลยครับโอ้เซฟได้
โกเกะอือหือ ไม่คมพอ
ยอด
ดาวดุกชาแลบอีก
ได้เยี่ยม
ทดสี่นาทีกี่นาทีแล้ววะเนี่ย ทดโคตรนาน
นิโคลัสโอตาเมนดี้
โอตาอือหือ ตาเมดี้หม่งบอลดีว่ะ
เตียโก
พยายามที่จะถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างของสนาม
เตียโก้อาคันตาร่า
และจังหวะนี้ยิงเลยครับ
โอ้โหโคตรสวย
ถ้ายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
บอลจากเตียโก้ส่งให้ เราดุก เราดุกปั่นให้เตียโก้ เอาเรื่อง โอ้โห เป็นการทำชิ่งกับปีกซ้ายกับ
ยิงลูกนี้เข้าไปอย่างเฉียบขาดครับบอลเกตเสียบประตูเข้าไปเลยนะครับ
กองกลาง ของเรานะครับกองกลางตัวรุก
ผู้สาประตูพุ่งไปไม่ทันครับ
จบสกอร์ สามศูนย์ สามเม็ด
สุดยอดจริงๆครับดู
เน้นๆ เราได้ไฮไลท์มาอีกหนึ่ง
ยิงนะครับไม่ใช่ทักษะนะครับ
โอ้ยกูทีมแมวมอง
มันเข้ามุมประตู
เหมือนจะไม่ดีแต่ดีเฉย
เขาตั้งรับได้อย่างอดทนเลยครับและตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะเปิดเกมรุกขึ้นบ้างแล้วครับ
เหมือนจะไม่ไหวแต่ไหวเฉยไหวติง บูตาเกนโยวิ่ง บูตาเกนโยแตะ
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
เปิดเข้ามาโอ้โห ไม่ถึง แล้วลืมดูเป็นเอลเลียสด้วยเมื่อกี้ ถ้าได้บอลก็ไม่รู้ว่าจะยิงเข้าหรือเปล่านะ
นี่ถือว่า โชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ
บูตาเกนโย
บอลไปได้สวยครับ
บูตาเคนโยเรียบร้อย
เป็นโอกาสทองของเขาครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ชื่อ เออ เอาเรื่องจังวะ ทีมเหมือนจะไม่ไหวครับโอ้สต็อปอีกแล้ว
ยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับ
ทีมเหมือนจะไม่ไหวแต่ไหวติงสี่ศูนย์เข้าไปแล้ว
และก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
เอามันออกเหรอ เขาออกเหรอทุกคนอ๋อเรียบร้อย ออกเฉย โอเคเดี๋ยวไปดูแมตช์ต่อไปครับ
ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ มีความแม่นยำจริงๆ
เป็นโอกาสเลยครับ
โอเคเราดุบ
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ตีเสมอได้เร็ว
โอ้แบบนี้ก็จบเลยนะครับ
โอ้โหลูกแรกแม่ง เข้าบอลไม่โดนสักตัว
เล่นได้เท่านี้เองครับโอ้โห
มาแล้วครับเป็นประตูตีเสมอไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อุ้ยรอดดาก ดีนะไม่โดนอ่ะดีนะไม่ฉลับอ่ะ
แต่ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
โอ้โห
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ
อืมอืม
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
อือหือไม่ได้สักที เตียโก้เมื่อกี้โดนชนแม่งได้เฉย
ลูกนี้เตียโก้กันตาร่าจะเป็นคนไป
บูตาเกนโยไม่โดนสักตัว
เชียร์ทอนไปได้นะครับ
โอ้ดูแม่งดิ
ไปได้
ดูแม่งเล่นดิเสียบอย่างเดียวอ่ะ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอ้ ไม่แรงไม่เฮียอะไรเลย
ลูกนี้เป็นประตูตีเสมอเลยนะครับไม่ได้
โอ้ กูท้อ โอ้โหส่งช้ามาก
ดูนะครับเหลื่อมไป
เอ้า เฮ้ย
ของหลังไปนิดนึงเลยครับ
ทุกคน
ได้เลย
อะไรผมเอ้า โกเก้เลี้ยงบอลมา เอ้าคืออะไรอ่ะ
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
เฮ้ยกูงง
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ
ไอสัตว์กูงงเลย
ก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
โกเก้เลี้ยงบอลมาล้ำหน้า เฮ้ย มีด้วยเหรอ ยังไม่ได้ส่งอะไรเลยเมื่อกี้ ถึงส่งก็ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าบอลยังไม่ไปถึงเราดูบเลย ผมไม่ได้กดส่งด้วยเมื่อกี้แล้วแบบดาวิดหลุยมันวิ่งมาแย่งบอลใช่ไหมแล้วแบบ โกเก้แย่งบอลได้คืนแล้วเป่าล้ำหน้าคืออะไรอ่ะบอกผมทีดิ ระบบฟีฟ่าเขาทำอะไรมาทำอะไรมาให้เรามาให้เราเล่นอ่ะ งงมาก
เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
มันทำอะไรมามาให้เราเล่นเนี่ย กดเชี่ยอะไรของมันเนี่ย ฮะ โอ้โหกูเลี้ยงบอลมาด้วยโกเก้เป่าโกเก้ล้ำหน้า เหลือจะเชื่อ โอ้โหเหลือจะเชื่อ กูเลี้ยงบอลมาด้วยโกเก้โกเก้แย่งบอลคืนได้เป่าล้ำหน้า โอ้โห
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ไม่เคยเจอ
แต่จุดโทษลูกนี้ก็ไม่พลาด
มึงเอากฎเหี้ยอะไรมาให้พวกกูเล่นเนี่ย
เขาพร้อมที่จะรับหน้าที่เป็นแพทย์สังหารจุดโทษอยู่แล้วครับ
ฟีฟ่ากูถามจริง โอ้ขอโทษขอไปคำหยาบนะทุกคน
แล้วเขาก็ทำได้อย่างเฉียบ
ไม่ไหวว่ะ แม่งเอ๋อจัดอะไม่เคยเจอเลยเนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ยเล่นฟีฟ่าออนไลน์สี่มาสี่ปีเนี่ย
เอาละครับเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ
โอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับฟูลทีมแมวมองใน อี พี นี้ก็ถือว่าเล่นยากพอสมควรนะครับ ระดับความโหดในคลิปนี้นะครับว่าเล่นดีไหมสิบเต็มสิบไม่ใช่แน่นอน <laughs> ไม่ใช่สิบเต็มสิบแน่นอนครับ ถ้าสิบคะแนนนะผมให้ทีมนี้อยู่ที่ สามจุดห้า เล่นยากพอสมควร เอ้ยไม่ใช่ สามจุดห้า มันก็ถือว่าโอเคอยู่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นตัวที่เล่นไม่ได้เลยคือเราดุฟกับเฮาเลียอ่าเอลเลียสเว้ยเล่นไม่ได้เลยเอาผมให้สัก สี่จุดห้า สำหรับคลิปนี้นะตัวเล่นดีเลยมีโกเก้กับเตียโก้เนี่ยรู้สึกว่าเล่นดีเนี่ยบูตาเกนโยก็นิดนึงไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะประมาณนี้ เอ็ม วี พี ก็เป็นโกเก้นะได้ไฮไลท์ยิงฟรีคิกเข้าในคลิปนี้ก็ก่อนจากกันไปนะครับผมขอโทษขออภัยในคำหยาบทุกๆคำที่หลุดมาตลอดช่วงที่รับชมคลิปนี้นะครับทุกคนขอโทษขออภัยเลยนะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ FIFA ONLINE4 คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว